สวัสดีครับ มื้อนี้เราสิเดินทางไปที่อำเภอ
ไอออกแบบก็เฮ็ดอันล่าง
เมืองบุรีรัมย์ครับ
เฮ็ดล่างกันดีซิว
ออกเส้นออกไปนางรอง
ว่ากันมันบ่ได้หรอก
มืด
เละหมดเนี่ย
ตี 5
เอาไหนมาขั้นไหนข้างนอกมานี่
ก็พี่ก่อนก็ได้ค่อยชั่วโมงไป
อ่ะ
อยู่ไปคุณก็ได้
ได้ดีป่ะด่างมันจะมาบัน
ว่าคุณไหมต่อไปไหม
อ่ะ
ยังไงชุดแทงของ
ตะกี้ปีฮอนด้าเนี่ยว่า4 ปีเนาะเขาเอาว่าขายได้ครับ
จะตีหน่อยเขาได้ลายไปใส่เบิดป่ะ
อันนี้มันเบียดได้สิ
เนี่ยเบียดเลยว่านี่ได้ว่าหรอไอ้ มันบ่ถึง มันบ่ถึงตอนนี้
กำลังเถียงกันอยู่
อันนี้เป็นถอยมาอีกหน่อยนึงได้ไหม เป็นเสียเวลาสูง
เฮ็ดคือผมยังบ่เชียงหมู่ ขี่ไปจอดไว้หลังบ้าน ข้างซีพู้น เก่งบ่
ยาก ยากที่สุดแล้วเนี่ยไม่ที่เป็นคนที่เกิดยากมาก เอ้า ตอนนั้นว่าโรงแรมเก่าไปไหน
ล่างอ่ะ
อ๋อ
เสียงแหบเพี้ยนเลยเนาะบัดนี้
ตาขอบมันเพิ่งมัน ตอกแล้วเลยเรื่องยัง เรื่องยัง
นี่ครับเราออกไปงานเลย ใส่ดีก็ขาดแล้วบาทหนึ่ง เราจะ let's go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  ไปงานกันนะแห่เช้าครับมื้อนี้ครับ เช้าพาเที่ยงไปหาบ่าย ออกจากวัดเลี้ยวไปทางพู้นน่ะทางนั้นมืดหลอดไฟหลาย นี่คือการออกจากบ้านกันนะฮะ ไปฮอดต้องมันบ่มิดเด้ต้องนวดก่อน อีกอีกอีก ไปเลย เราเดินทางไปงานกัน ตอนนี้เราอยู่ที่วัดมีประชุม ทางไอ้สั้นนะ อันนี้ฝักบัวเรา ส่วนตัวครับ อันนี้ถุงเท้า กันหนาว เดี๋ยวเติมน้ำมันแล้วก็รถสั่นจักหน่อยพี่น้อง ลงไปเติมน้ำมันจักหน่อยก่อน นะครับตอนนี้ก็มาฮอดวัดแล้วครับหลังจากที่จอดเติมน้ำมัน นี่ครับบ้านที่เรามาแห่ครับ บ้านบุราวนะครับ ขัดหน้ารถมาใหม่ เรียบมองมอง ได้ยินเสียงพนักงานอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวเข้าไปมางานกันครับตอนนี้เข้ามาฮอดบ้านงานแล้วครับแต่ว่ารถแห่
เพื่อ ความบริสุทธิ์ความสบายใจ
จอดอยู่นี่ครับเลย
ก่อนปลงหรือโกนนั้นจะต้อง
ขึ้นบ้านงานบ่ได้ครับ
ขอขมาก่อน
น่าเป็นงานจอดเล่นครับมื้อนี้ครับ
ฉะนั้นนะญาติพี่น้องโดยเฉพาะพ่อแม่
เพิ่นกำลังสิเอารถ
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นตาเป็นยายเป็นลุงป้าน้าอา
ไถครับ มาดันครับ มาดันโพนครับ
ญาติพี่น้องที่เคารพนับถือกันได้วางธุระก่อน
นี่ครับ ดันโพนหม้องมอไซค์กำลังสิลงนี่ครับเพราะว่า
นะมาอยู่ณตรงนี้นะ
ดากมัน นั่น
ได้ยินเสียงอาตมาแล้วก็วางธุระมาตรงนี้ก่อน
บ่แม่นคันนี้สงสัยสิบ่แม่นคันนี้ครับ เพิ่นสิมาดันโพน
นะนั่ง
ดันโพนนี่ออกครับ
ให้ นั่ง
ทางขึ้นนี่เพราะหม้องนี้มันต่ำล้อหลังผมมันตกนี่แล้วมันขูดถนนครับ
ได้ขอขมาก่อน ขอขมา แล้วก็จึงจะปลงผมเพื่อความบริสุทธิ์ใจ
นี่ครับ เดินจอดเล่นอยู่นี่
นะทำไมต้องขอขมาก็เพื่อขอขมาคือขอโทษนั่นแหละ นะขอโทษพ่อขอโทษแม่
เพิ่นสิดันออกหมดครับหม้องนี้
นะที่ได้ร่วงเกิน
โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวจักคราวก่อนครับ
ปลงผมเสร็จแล้วห้ามเมานะ ใครเมาไปบวชพรุ่งนี้ไม่บวชให้นะ
นี่ครับเดินจอดเล่นครับ
อาตมาเจอมาเยอะนาคเมาไปเข้าโบสถ์ว่าไม่ได้
ไปกินข้าว
เจอมาเยอะมากเย็นๆนะได้บวชอยู่วัดกับหลวงพ่อเสร็จแน่
ใช่ครับ นี่ครับ ตอนนี้รถเข็นกำลังมาปรับออกให้มันสูงไปครับ ขึ้นบ่ได้
เสร็จแน่ คิดดีแล้วใช่ไหมบวชอยู่กับมหาหมี
ใหญ่กุบพี่น้อง
โอ้มันมีอะไรยากอ่ะ
ทั้งกินข้าวทั้งแม่มาไทย
แค่พาสวดมนต์เยอะๆแค่นั้นแหละ พนมมือตั้งใจ แม่ไม่ต้องพนมหรอก กราบสามครั้งพ่อแม่เรากับคุณพ่อหังกราบสามครั้งกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสามยกพานขึ้น จับพานขึ้น ตั้งใจว่าตามตั้งนะโมสามจบดังๆนะ
กำลังเกลียดกำลังปรับครับกำลังปรับ
หน้าป้อมหน้าฟุกตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน ไม่ใช่นะโมนะโมนะโมนะ ตั้งใจว่าตามว่าด้วยจากจิตจากใจด้วยความนอบน้อม
ใจดีครับเจ้าภาพใจดีครับ
อุกาสะ วันทามิ พันเต สัพพัง อปราทัง ธมัทะเมพันเต มะยากตัง บุญญัง
เดี๋ยวขออยากไปกินข้าวก่อนนะ
สามินา อนุโมทิตพัง สามินา กะ ยัง ไมหัง
การบอกแล้ว
ทาตพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ กราบลงหนึ่งครั้ง กราบลงจะเพิ่งยื่นพานกราบลงก่อน เงยขึ้น สัพพังอปราทัง ธมัทะเมพันเต อุกาสะ
โอเคครับ น่าสิขึ้นได้อยู่ครับเพราะเกียรติออกแล้วน่าสิขึ้นได้อยู่เพราะ
ทวารัตเยนะ
เดี๋ยวรถแห่ขึ้นมาเห็นเพิ่งเดินนี่
กะตัง
นะครับเดิน
สัพพัง
เดี๋ยวมาชมกันนะครับหลังจากที่เกียรติออกแล้วมันสิขึ้นได้บ่ได้
อปราทัง ธมัทะเมพัน
ไม่ได้เตรียมจานอยู่ เบิ่งมานั่งกินก่อนหมู่ครับ
ก็พรุ่งนี้
เท่แล้วอยู่
แห่ไปประมาณ 2:30 นะแห่ไปถึงวัดบวช 10 โมงเช้า นะ วันนี้ 5 โมงเย็นเทศ 6 โมงเย็น
ลูกไส้
เจอพระพุทธมนต์ นะก็มาพร้อมกันนี่แหละ นะหน้าป้อมหน้าฟุกนะ
รถเกียรติไปเก็บแล้ว
ส่วนเลขขวัญนั้นก็เรียกให้เสร็จก่อน 5 โมงเย็นแล้วกันดูเวลาด้วย นะ
เหลือแต่หัว เหลือแต่หัว เหลือแต่หัวเลย
แม่งอันมันตกไล่แลนเด่นมวนนะ
านุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ
แล้วครับตอนนี้สิไป
สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสท
เที่ยว ให้ไปใส่ กลับบ้าน
ี พระวันตุเต
กะเบิ่งโลดเด้อก็คนขี่เราก็บ่ขี่เราน่ะ
สาธุ
คนกินน้ำเปล่าอ่ะ
สามครั้ง เดี๋ยวไม่มีตรงไหนที่เป็นต้นตาเท่ากับบุญบวช
หมองนี้เราก็บ่ลงให้
ลุงเดี่ยวเป็นคนเอาไว้นะ
เอาบักจกมา ผมบอกแล้วให้พบบักจกให้พบเสียมมานำ
เอาเก้าอี้มานั่งก่อน
ป้องก็กินหมอปะ
เครื่องขุด
ไหนเอาขันตักน้ำมาโคนตรงนี้แหละ
มูเจ้าแม่แอมอ้วนเนาะพี่น้อง
เอาขันตักน้ำมา
เราไปอ้วนดอกเรากินหลายเรากิน
ถอดเสื้อเลย
อ๋อ
บ่อย่างซื่อ
ช่วงนี้มันแพงแหมก็ต้องเฮ็ดโตมันแพงแหม
ก็เอาปัจจัยออกจากใบบัวเอาใบบัวมาไว้เก็บ
หมู
หมูแพงแหมก็ต้องเฮ็ดโตมันแพงเด้
ผมให้หมดอย่าให้ผมมันหล่นทิ้งไม่ต้องเก็บ
เราชอบคนรวยนะ บ้านเราเลี้ยงหมู
ต้องมี
โอเค
คนมาคอยเก็บผมใส่ใบบัวด้วย
เราเกียร์หมูได้ไหม เกียร์หมู
เอาปัจจัยออกเอาผมมาใส่ใบบัวต่อ ใบบัวโกนเสร็จ
ไม่จะถอยมาเพื่อสิ
เขาให้ไปใส่ เอาไปลอยน้ำหรือไม่ก็ไปไว้ตามต้นไม้ใหญ่มันมีที่มาที่ไปทั้งนั้นแหละ
เดินหน้าขึ้น ขึ้นมาอีกเกียร์อีกก่อนแล้ว
ว่าทำไมต้องไปลอยน้ำทำไมต้องไปไว้ต้นไม้ใหญ่ ตอนเย็นนี้ก็มาพูด
เอาว่าแม่นั่นน่ะ
วันนี้เดี๋ยวยาวอีก ใส่ขันมา เอาน้ำใส่ขันใส่สบู่
ไปแม่ไปขึ้นน้ำเขาแม่เขาสิเอื้อนไปขึ้นนายยื่น โอ้ยสิขึ้นเนาะ นี่ครับร่างสิถอยมาครับตอนนี้ครับ ให้ถอยมาขึ้นนี่ละมองที่เพิ่นเกียร์ไทยละมองสูงๆนี่ละ มันขึ้นได้อยู่นี่เหยียบรึดไปเลย
แล้วก็พ่อแม่ก็เตรียมสบงไหมเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทยสโลงผ้าขาว
นี่ไมกี้ไปกี้ไปกี้ไป
ผ้าแม่ผ้าสำหรับชุดหน้านะโกนเสร็จก็เปลี่ยนเป็นชุดหน้า
รถดำกับมา รถข้างหลังกับมา เบื้องดากพอ หักไปเลยหักไปเลย ได้
ยกลำนึงมันเนาะ
ขึ้นแล้วตอนนี้มันขึ้นมาแล้ว เบียดขอบไปหันไปเลย
ต้องจากรถได้ปอน
ตรงไปเลยว่ะ ไปไปไปห่างหลาย เนี่ยขึ้นได้แล้วครับ ฮะ เอาเจ
สายเพิ่น
ไปเห็นไหมไปเห็นไหม จงมาหลายโพด แอบมาทางพี่อีกวะ
มันก็พอดีเนี่ย ตรงนี้แหละมั้งตะกี้
ว่ามันเหลือหลายทางนี้
ตะกี้รถไฟนี่ขาดความหนีได้เต็มหนีไป
เปิดประตูนะ มาว่าไว้สักนี่แหละฮะ เฮ็ดหยังก่อนฮะเนี่ย ไปเพจไหมไปเอาอยู่
ไปหากดไปลักกดอันลำโพงเพิ่น
อุ้ยถือเบิ่งพี่น้อง หัวแล้วเอาศอกฟันหน้า
อ๋อ
อยากได้ตาไหม
บ่คันผัว
นี่แหละเราอยากได้ตาสองชั้น ได้สองข้างเอ้ยมองเลยอะ
คันผัวตีมันต้องอยู่ทางนี้
กูว่าฟ้าให้แดงเอามือขึ้นนี่วะ
บ่ได้นอนบ่ได้นอนสองมื้อตาถ่ำเลยแม่ปัว
นี่แหละว่าตามใจเรา
ธุรกิจใหม่อั่น กำลังอั่นรุ่งโรจน์
เอ้ว่า ห้าเทียเสียงแหลมเขาขาดเด้เราก็ไว้เช็คมาพร้อม มื้อวานไอ้อ้อก็สิเช็คเหมือนตอนจะไปขอนแก่นผมก็ไอ้อ้อเดี๋ยวมื้ออึ เพราะยังดอกมันจอดเลย
ขึ้นฟังก็ได้มีเติร์ดเคลียร์แคบแคบแคบ
ข้างหลังเด้
เปิดทางบ่
โอ้มันเปิดลมบ่มี
เมื่อกี้เปิดทางไหม
เอาเปิดไว้ไหน
อย่าเพิ่งเปิดไอ้เถอะลมบ่มี มีพ้อยเปิดดึงผากขึ้นอยู่ ผูกขวาอยู่
หัวก็4 โมงหนึ่ง หัวก็4โมงอย่าเพิ่งเออ
โอเคครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยว
เขาก็สิเอา เขาเล่นจะโมงเขาเล่น5 โมง
เป็น5 โมง
4 โมงครึ่งเนาะเขาจะเอาขึ้น
อืม
4 โมงครึ่งสิจัก30 นาทีเพราะว่าเปิดแล้วเพิ่นสินั่นครับแต่ว่า เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวจะเปิดค้างกันเป็นหน่อยครับผม ห้องก็เปิดค้างเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้เราก็ทำการ sound check ครับนักดนตรีก็ต้องตั้งของครับ ยังไงเบิ่งกัน นี่ครับรถตู้ศิลปิน
เอา
ค่ะ
ไม่ได้หน่อย
เดี๋ยวเขา
ไปเที่ยวน้ำบ่ ลงเข้าไปบ่ โอ้ ไม่รู้ไงใช่ไหม
ต้องให้หาเรื่องนั่น เอาว่ามันไปสองห้องจอนมา เดี๋ยวสองห้องจอนมาวัน
ได้แล้ว
เดี๋ยวสองห้องจอนมาวัน
บ่ล่มเนาะ
มันไหนมือคีย์บอร์ดมาใส่วัน
ลองเบิ่งดิล่ะ
มันไหนมือคีย์บอร์ดมาใส่วัน ว่าค่านี่ฮะเขาลากขวัญ
รถบ่แล่นดอก
ยังอันซื้อยังหอยไรอย่างเงี้ย อ๋อ บักกันกวนบ่
รักษาเท่าชีวิตเด้อ
มันนี่เจ๋งกูตีนกูนี่แหละ บักกวนบักกันกูยังไงยังไงนะบ่รู้ว่า
นายแม่นแล้วว่า
สวัสดีครับมื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเค รายการโอเคผ้าตั้งของนะครับ ช่วงนี้กำลังตั้งเอฟเฟกต์ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม็กซ์ซอยตันขึ้นก่อนซะโอเช่ผ้าแจมมาสิ
มา
ว่า นี่ครับกำลังตั้งครับ
อย่าตัดออกนะครับ เอาลงน้ำด้วยครับ
บ่ตัดบ่มีตัด
เอาไม่ขนไกลไหมนะไม่ขนไกล
โอ้มีห่างแล้ว ขอลงหมดแล้ว
ถามเจ้าเลยหลายโคตร
มึงเคยเล่นที่ไหน
ไอ้ออกว่างตู่ไม่เตือไม่ครับ
เสียบหูเรื่องความมาเสียขาดแล้วนะตัวกัน
เสียบหู ไปฟังเดี๋ยวนี้
ถือไม่เหรอไปฟังเดียวกัน
แล้วก็ฮ้อนเลย เสียบปลั๊กพัดลมเลยป่ะ ถึงเพิ่นสิบ่อยากเสียบ
ของสิแม็กกี้ให้ถามก่อน คลิปนี้สีเอาแดงหรือสีเอาแบง
อ๋อคือบอกว่า 4P
สีเอาแดงหรือสีเอาแบง กูจึงกินเรียกเพลงหรอก ขัดแบงอ่ะลองจะมีให้ขัดแดงกูลองทำไรให้
กันปิดช่องเดียว
หาอยู่มัน
กันปิดช่องเดียว
โอ้คือแต่กล่อง เอ๊ะ ไม่เจ็บ
หาที่
ฟังโฆษณา เรื่อง
เอาไม่หล่อไม่เตอ
ตื้นตันจนน้ำตา
เด้ท่านได้ผัด
บอกว่า
พอน้อยออกจะบังเลย กำลังหามุมมันเสียยัง
โอ้ยยังไม่ได้เก็บของเลย โอ้ยลากสายไหม ลากสายไหม
อ๋อ
พอถึง
ดังเสียบหู
เวลาก็ฟังภาษา
ครับตั้งของกันเดี๋ยวจะมา sound check กันนะครับ พบกันในช่วง sound check ครับ หลังจากที่นักดนตรีตั้งของเสร็จครับจะทำการ sound check ครับ ก็เป็นครับมา เจ้าเช็คโดยเหมียวปัทมาครับ
ขออนุญาตทดสอบเสียงสำหรับผลงานเพลงกันแล้วกันค่ะ ก็แม่นและน้องน้องบ่ผู้จบคือเขา เสื้อผ้ากะโต เก่าๆเกี่ยวหญ้าเลี้ยงวัวอยู่ทง เขาขาวมวยรวยคือปานปอกกล้วยอายจังได้หลง ลืมสาวเลี้ยงวัวอยู่ทงเคยบอกหักน้องลืมแล้วสันติ เสียดายเด้ เสียดายน้องตั้งตารอ รอด้วยใจ จดจ่อเขียนหัวทายเป็นแรมปี แนมบังขีดฟ้าสายลมพัดวี วี อายกลับมาวันนี้ อายกลับมีคนใหม่มา จ คนซาจนจงว่าอายควงสาวผู้ใหม่คือเหยียบหัวใจ สาวเลี้ยงวัวแท้ละนะ อยากดาวลักบัวตอบหัวใจอายคนมันยานั่งให้อยู่คันแทนาจากสัญญา กับน้องเฮ็ดหยัง ก็แม่นสันติ น้องบ่ผู้ดีคือเขา อายจะลืมคำเว้าสัญญา อยู่ทุ่งดอกจาน ตะวันคำลงจูงหัวทั้งให้ทั้งนา อายสร้างมาเป็นตาสั่ง จูงหัวเขา ชอบช้ำหัวใจ ก็เป็นสันติ น้องบ่ผู้ดีคือเขา อายจึงลืมคำเว้า สัญญาอยู่ทุ่งดอกจาน ตะวันค่ำลงสูงหัวทั้งให้ทั้งยา อายสร้างมาเป็นตาสั่ง สูงหัวเขาคอ ชอบช้ำหัวใจ
กราบสวัสดีนะครับผมทีมงานท่านผู้นำนะครับเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกนายนะครับสวัสดีทีมงานคณะเจ้าภาพนะครับผมแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับพี่น้องชาวบ้าน บุลาวครับพี่น้องชาว ตำบลสแกโพรงนะครับพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับผมวันนี้คอนเสิร์ตเคลื่อนที่มโหรีอีสานขับรถแห่ทีมออดิโอมหาสารคามหน่วยที่1ส่งมอบความสุขนะครับผมร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับเจ้านาคฟลุกธีระพงศ์บัวกลอยนะครับขอบคุณที่วัดเจ้าภาพนะครับผมวันนี้นำทีมโดยคุณพ่อไมเคิล แม่แสนสุขคาร์เตอร์นะครับคุณยายสมศรี เบี้ยชาติไทยนะครับผมคุณลุงพนมเบี้ยชาติไทยคุณป้ากรอบการ อุทรรำคุณสิรานีบัวกลอยพร้อมทีมงานคณะเจ้าภาพทุกท่านนะครับผมก่อนที่ทางทีมงานจะส่งมอบความสุขจากนี้ไปนะครับ3 ชั่วโมงเพลงเต็มอิ่มนะครับผมช่วงนี้ใครขอกราบเรียนเชิญทีมงานท่านผู้นำนะครับได้มากล่าวเปิดงานนะครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับทางคณะเจ้าภาพและทางทีมงานครับขอกราบเรียนเชิญครับ
เจ้าภาพไปขึ้นเปิดงานครับ ตอนนี้บ่ทันได้เร่งครับบ่ทันได้เร่งเครื่องครับ
ครับก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านบุลาหมู่ท่านด้วยเลขกันนะครับ วันนี้ก็ผมผู้ใหญ่กิตนาอุดัยรำผู้รับผู้ใหญ่พจน์นะครับวันนี้มาในนามตัวแทนของ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสะแกโพรง เนื่องจากวันนี้นะครับเนาะ คุณแม่แสนสุขนะครับเนาะคาร์เตอร์ท่านก็ได้พร้อมด้วย ในเครือญาตินะครับคิดได้บวชลูกชายบรรพชาสมบทพ่อนาคลุกแล้วกันนะครับแล้วว่าพ่อนาคธีรพงษ์บัวกลอยนะครับ แล้วในวันนี้นะครับนี่เราเองชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสะแกโพรง เจ้าของพื้นที่เรา ในส่วนของความดูแลความสุขเรียบร้อยก็มีการนำของท่านกำนันสมชัยชัยชนะกำนันตำบลสะแกโพรงและก็เจ้าของพื้นที่ท่านผู้ใหญ่สุทิศเบี้ยชาติไทย และก็อีกบ้านใกล้เรือนเคียงกันผู้ใหญ่ชอบ บริบุตรนะครับหมู่2และก็ผู้ใหญ่ วิชัย ขันยาจากสแกโพรงหมู่15ผู้ใหญ่สุพรรณเชียร์ชาติไทยนะครับนี่ผู้ใหญ่สุพรรณเชียร์รำเนาะ ผู้ใหญ่สุพรรณเชียร์รำมาไหมครับวันนี้นี่ จากหมู่19และก็บ้านพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงเนื่องในวันนี้นะครับ เราเองนะครับ ก็ดีใจนะครับทางเจ้าภาพด้วยกันเห็นบอกว่า ไม่ได้แห่รอบหมู่บ้านว่างั้นเอามาเต้นแบบเต้นโชว์เลยว่างั้นตั้งโชว์เลยขอบคุณไปทางออริโอด้วยกันครับเดินทางมาจาก มหาสารคามนะครับวันนี้ข้ามจังหวัดมาเพื่อ มาบรรเลงเพลงให้กับทางพี่น้องชาวตำบลสแกโพรงโดยเฉพาะพี่น้องชาวบ้าน บุลาวไม่ว่าจะเป็นหมู่25หมู่19และก็หมู่2รวมด้วยบ้านใกล้เรือนเคียงไม่ว่าจะเป็นหมู่1หมู่15ด้วยกันในวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีงานมงคลนะครับงานอุปสมบท ทางเจ้าภาพเองก็เอารถแห่คันนี้มาจอดเล่นให้กับทางพี่น้องได้สนุกสนานกันนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก่อนที่พี่น้องจะได้รับชมจาก เสียงเพลงเพราะๆจากออดิโอก็จะมีทางผู้นำท้องที่แล้วกันนะครับขอเสียงตบมือให้กับทางกำนันสมชัยชัยชนะแล้วกันครับของพื้นที่ในการรับผิดชอบความสงบเรียบร้อยวันนี้ครับเรียนเชิญท่านกำนันครับผม